ในวันนี้วันที่ 4 มกราคม 2560 เวลา 16 นาฬิกา แม้จะเป็นวันที่ท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้ม มีละอองฝนปรอยๆ อากาศค่อนข้างเย็น ไม่เอื้ออำนวยต่อการออกกำลังกายบริเวณกลางแจ้ง แต่ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1ก็ยังคงมาตามนัด ณ บริเวณลานด้านหน้าอาคาร 3 หน้าห้องกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อออกกำลังกายตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ข้าราชการพนักงาน บุคลากร หน่วยงานทุกภาคส่วนได้ใช้เวลาออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัย ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงซึ่งความรักสมัครสมานสามัคคีของแต่ละหมู่คณะ สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1นั้น นายนพรัตน์ภูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้สั่งการให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ของสำนักงานได้ออกกำลังกายในทุกวันพุธโดยใช้ช่วงเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปประมาณ 20-30 นาที ซึ่งที่ผ่านมาประมาณ 6 สัปดาห์ ชาวเขต 1 เชียงรายต่างออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก มีคุณครูเพ็ญศรีวัฒนกนกเรขาหรือครูหนิง ครูโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราชเป็นผู้นำในการเต้นแอโรบิกด้วยความคึกคักสนุกสนาน ใช้สรีระอย่างเป็นระบบสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมออกกำลังกาย ได้เหงื่อและรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสุขภาพร่างกายดี โดยในวันนี้ภายหลังการเต้นแอโรบิกเสร็จสิ้น นายขันชัยชุ่มสารักษาการผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้เป็นตัวแทนของสำนักงานมอบของขวัญสวัสดีปีใหม่ให้แก่ครูหนิง ครูเพ็ญศรีวัฒนกนกเรขาเพื่อเป็นการขอบพระคุณในการ เอื้ออำนวยและอนุเคราะห์ในการนำเต้นแอโรบิกติดต่อกันมาถึง 6 สัปดาห์อีกด้วย
ขึ้นเรื่อยๆไหมขอบคุณนี่เนาะขอขอบคุณ คุณหญิงณบัดนี้เนาะ